อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดข่าวดีๆ จากพี่เกดด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ วันที่ ยี่สิบสอง เมษายนนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ วันนี้ก็มีข่าวมาเล่าให้ฟังนะคะ โครงการลดภาระค่าใช้จ่ายให้ประชาชนนะคะ กสทช.นะคะ ร่วมกับค่ายมือถือ ห้า ค่ายนะคะ ออกมาตรการช่วยลดภาระค่าใช้จ่ายให้กับประชาชนผู้ใช้บริการโทรศัพท์มือถือในช่วงนี้นะคะ จะได้รับโทรฟรีนะคะ หนึ่งร้อย นาทีทุกเครือข่ายนะคะ เงื่อนไขสำหรับผู้ที่จะได้รับสิทธิ์นั่นก็คือเป็นคนไทยนะคะ สองนะคะ เป็นบุคคลธรรมดานะคะ สำหรับนิติบุคคลจะไม่ได้รับสิทธิ์นี้นะคะ หนึ่งหมายเลขต่อหนึ่งค่ายมือถือต่อหนึ่งสิทธิ์เท่านั้นนะคะ วิธีการลงทะเบียนรับสิทธิ์นะคะ เพียงกดดอกจัน หนึ่งเจ็ดศูนย์ ดอกจันตามด้วยหมายเลขบัตรประชาชน สิบสาม หลัก และกดเครื่องหมายสี่เหลี่ยม แล้วกดโทรออกนะคะ เพียงเท่านี้นะคะ แล้วก็รอ เอส เอ็ม เอส ยืนยันสิทธิ์นะคะ สามารถใช้งานได้ทันทีหลังได้รับ เอส เอ็ม เอส นะคะ ทั้งนี้นะคะ การลงทะเบียนรับสิทธิ์นะคะ สามารถเริ่มทำได้ตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่ สิบห้า พฤษภาคมที่จะถึงนี้นะคะ เมื่อรับสิทธิ์แล้วนะคะ มีระยะเวลาการใช้งานได้ สี่สิบห้า วันนะคะ สำหรับใครที่สนใจก็อย่าลืมนะคะ วันที่หนึ่งถึงวันที่ สิบห้า พฤษภาคมนี้นะคะ ก็ไปลงทะเบียนรับสิทธิ์โทรฟรี หนึ่งร้อย นาทีกันได้นะคะ สวัสดีค่ะ